สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันวันปีใหม่นะครับท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านในปีสองห้าหกหกนี้ครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าปีใหม่นี้นั้นเราจะได้มีการเลือกตั้งใหม่เราจะได้นายกใหม่เอ๊ะหรือว่าเก่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อาจจะได้รัฐบาลใหม่ก็อาจจะเป็นได้ครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมานี้ก็มีอะไรมากมายหลายต่อหลายเรื่องนะครับเดประดังเข้ามาแต่เราก็ยังอยู่ได้นะเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับท่านที่หลั่งไหลเข้ามารับฟังอย่างไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าจะออกมาตีกินอีกแล้วฮะถามว่าเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมเว้ยเฮ้ยโดยชวนหลีกภัยร่วมตักบาตรปีใหม่กับชาวตรังนะเนี่ยและมันเป็นอย่างไรก็ยังเสลยนะครับท่านผู้ชมเผยปากอ้ากว้างไปถึงชาวบ้านชาวช่องนะเนี่ยกีดทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีไม่พัฒนาภาคใต้อะไรทำนองนี้เฮ้ยชวนปากว่างมากหรือไงวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมอยู่ในสภาเราเป็นหมดเวลาแล้วนะครับเออยังไม่ได้รับรายงานตอนมันเป็นนายกรัฐมนตรีนะอันนี้ก็เสลอไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยโดนช่วยหลีกชวนหลีกภัยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งแก่ไม่ใช่เฮ้ยอย่าเพิ่งฟังงกหัวฟังข่าวก่อนเนี่ยเล่าถึงการพัฒนาจังหวัดตรังแต่สุดท้ายหนีไม่พ้นแขวะทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีไม่พัฒนาภาคใต้โดยโค้ดประเด็นสำคัญเลยนะครับท่านผู้ชมชวนมึงโดนทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งแล้วตอนนี้ทั้งนี้ได้มีการกล่าวถึงการโดนกลั่นแกล้งจึงขอพยายามชดเชยจากประยุทธ์นะครับแต่เขาเขียนนายกประยุทธ์แต่ผมไม่สามารถเรียกได้มันแสลงปากอขอความชดเชยจากประยุทธ์ว่าสมัยทักษิณเลือกปฏิบัติไม่พัฒนาภาคใต้จึงขอให้ประยุทธ์เนี่ยชดเชยให้ซึ่งประยุทธ์มันก็รับปากอยากขอถนนสักสายจากชายแดนไปถึงกรุงเทพเลยประยุทธ์มันก็รับปากและชดเชยส่วนที่โดนกลั่นแกล้งที่ผ่านมาเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับนี่เป็นคำถามที่ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่ถามไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยชวนสมัยมึงเป็นนายกเนี่ยเคยทำอะไรบ้างวะบางคนก็บอกนะเนี่ยป้าผัวลุงวิ่งมาบอกบอกมีถามมีเรื่องอะไรป้ามีการปล่อยสุนัขนะเนี่ยแล้วปล่อยไปทำไมปล่อยไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมกับชาวนาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเออก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้คิงก่อนบ่ายก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโซเชียลแห่ฉาไม่หยุดยั้งถามปมอะไรจ้าอ่าปมที่ตามรอยหยองลูกหยีตามรอยสมรักคำสิงไปสมัครพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมโดยอำลาวงการตลกโซเชียลแห่ถล่มไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยทัวร์ลงไปหนันลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวคิงก่อนบ่ายหลังอำลาวงการตลกเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสสพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมแม้ก่อนหน้านี้เคยออกมาคอเอาโจมตีรัฐบาลล่าสุดออกมาอำลาวงการแล้วครับท่านแล้วก็ไปเข้าแบบไอ้นี้นะเนี่ยอยู่กับพลังประชารัฐเฮ้ยเฮ้ยเตือนไว้หน่อยนะเว้ยคิงระวังเป็นแบบไอ้หยองนะถามทำไมอ่าออกจากวงการตลกหรือยังไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆนั้นไปลงสมัครสสพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ได้ได้อะไร ได้สอบตกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวรวมถึงชวนหลีกภัยไว้เฮ้ยอย่าเที่ยวมาตีกินกันให้มากส่วนตอนนี้สถานการณ์ของลีน่าจังนั้นดูเหมือนว่าจะอักกะอักกะอ่วมนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวสามชั่วโมงดีสี่ชั่วโมงไข้กูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรครับท่านหลังจากที่มาออกขอโทษอะไรวะณวัฒน์อิสระไกรศิลป์นะครับท่านผู้ชมเจ้าพ่อนางงามมิสแกนแล้วก็ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงครับท่านก็ออกมาเบ้อเบ้อบ้าบ้าอย่างงู้นอย่างนี้สรุปคือตอนนี้ณวัฒน์โต้กับวีหงทองอะไรกันวะเนี่ยเออหงทองไอ้ที่เป็นสลากกินแบ่งอะไรนั่นนะครับท่านผู้ชมลั่นทุกอย่างจะต้องไปจบลงที่ศาลแล้วก็เตรียมฟ้องไอ้ลีน่าจังอะไรเนี่ยหลังด่าตัวตนของณวัฒน์ไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมทุกอย่างต้องจบที่ศาลเท่านั้นครับท่านแล้วอยากจะขอโทษทำอย่างไรจ๊ะก็ให้ไปขอโทษที่ศาลนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีครับท่านจุดเมืองจุดเปลี่ยนการเมืองไทยก็อาจจะมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งปีนี้เพราะว่าประยุทธ์นั้นก็คะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยราดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่เลี่ยดินแล้วแม้ว่าริ้วล้อหรือว่าไอ้พวกลูกกระจอกทั้งหลายนั้นออกมาบอกเนี่ยประยุทธ์เนี่ยมีความสามารถมากคนชอบประยุทธ์อย่างไม่หยุดหย่อนถามว่าใครวะอ่ารู้สึกว่านายสายันยุติธรรมนะครับบูซึ่งจะสร้างสะพานจันโอชาอะไรประมาณนี้เราไม่รู้ว่าสะพานไปถึงไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมเกาะกันอยู่ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเฮ้ยอันนี้ถ้าเกิดนับเป็นสสก็นับว่าจะเป็นสสเออถ้าเป็นลีกอังกฤษดิวิชั่นสองดิวิชั่นสองนะครับท่านผู้ชมไอ้หอกนี้ก็คงจะเป็นได้แค่ตัวสำรองของตัวสำรองของตัวสำรองอีกทีหรือเปล่านั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องติดตามอีกทีอะไรกันอีกวะเนี่ยเจออีกแล้วร้องไห้ไม่ช่วยอะไรลีน่าจังกลับมาเดือดโอ้โหมีการสาบอะไรสักอย่างด้วยด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอย่าไปอ่านเลยดีกว่าครับท่านเดี๋ยวมันจะขยงปากนะครับท่านผู้ชมขออภัยมาณที่นี้ส่วนตอนนี้นายไตรรงค์สุวรรณคีรีไม่ทราบว่าเด่นดังมาจากไหนนะครับท่านผู้ชมเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างมาจากชั่วนาตาปีสมัยยังเป็นโฆษกสามสีนั้นเก่งเหลือเกินครับท่านในประมาณสามสิบปีที่แล้วเออชาวบ้านบอกเนี่ยฝนตกลงมาเนี่ยทำอย่างไรไอ้หอกนี้นะครับท่านผู้ชมก็แนะนำให้สร้าง หลังคาครอบกรุงเทพไว้แล้ววันนี้เป็นอย่างไรจ๊ะหลังจากลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าขอไปหายใจด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้วันนี้ไตรรงค์ก็มาเลยเว้ยเฮ้ยชูสามสอเร่งเอาสำนึกเยาวชนชังชาติคืนมาอย่าให้เป็นศัตรูกับอัตลักษณ์ของชาติอะไรประมาณนี้เฮ้ยไตรรงค์มึงก็แก่แล้วนะเว้ยเฮ้ยแล้วทำไมเฮ้ยอย่าแก่พ่อกินข้าวเท่าพ่ออยู่นานสิเว้ยเฮ้ยหาว่าคนนู้นชังชุงชังชาติแล้วมึงเป่านกหวีดตอนนั้นเอ้ยใช่ไหมวะไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ชวนหลีกภัยนั้นเป่านกหวีดแน่นอนแล้วทำมาบอกเนี่ยประเทศไทยติดวังวนรัฐประหารถ้าพวกมันไม่ไปออกไปเป่านกหวีดนี้จะมีเรื่องนี้หรือไม่ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจอันนี้คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยห้า สองร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ขนาดแบ่งบรรจุสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทไม่มีบริการเก็บปลายทางควบคู่ขนานมากับปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านอันนี้กินเป็นกับแก้มนะครับท่านผู้ชมกับน้ำแก้ควยแล้วสักอย่างนี้ก็จะดีนะเนี่ยชาวบ้านเขาบอกมาและนี่ก็คือลูกหยีครับท่าน ถ้าเกิดเป็นภาษาอีสานนี่เขาเรียกว่าบักอะไรแล้ววะไม่ใช่บักเขียบบักโกกอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ยลืมไปแล้วขออภัยก็เป็นลูกหยีฉาบครับท่านไม่มีเม็ดอย่างดีกันเลยทีเดียวก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมที่สั่งซื้อกันเข้ามาสินค้ายังมีอีกมากมายหลายหลากลูกเกดสีทองอินทผลัมมีทุกอย่างครับท่านยกเว้นของที่ไม่มีอย่างเดียวส่วนเสื้อ Nut View โนสลิมนี่ก็สั่งกันเข้ามาได้ตัวละสี่ร้อยพร้อมส่งขอบคุณอีกครั้งครับท่านก็มาเริ่มกันที่ข่าวกันต่อเมื่อกี้ขอ tie-in เล็กน้อยถึงปานกลางโดยเฮ้ยไปลงฟังอยู่ทางนี้อย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งหันขางอย่าเพิ่งหันคออย่าเพิ่งคอเอียงโดยมีหน้าเว้ยเฮ้ยชูสามสอเร่งเอาสำนึกเยาวชนชังชาติคืนมาอย่าให้เป็นศัตรูกับอัตลักษณ์ของชาติอะไรประมาณนี้เฮ้ยตัวมึงดีอยู่คนเดียวเลยเว้ยเฮ้ยไอ้ลงเนี่ยอยากจะมีลมหายใจเป็นของตัวเองนะเนี่ยหลังจากออกประชาธิปัตย์แล้วที่มึงอยู่พรรคประชาธิปัตย์มาชั่วนานตาปีนี้ไม่มีลมหายใจเป็นของตัวเองหรือไงวะเฮ้ยหรือว่าไปยืมจมูกใครหายใจหรือเปล่านั่นไม่มีในข่าวนะจะบอกให้แล้วพูดทำไมเออก็บอกว่าไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ทุเรศสิ้นดีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจว่าเฮ้ยโดยไตรรงค์สุวรรณคีรีเนี่ยโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ซึ่งไม่น่าจะมีคนติดตามมากเท่าไหร่หรือจะมีนั่นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านร่วมทางรวมไทยสร้างชาติเอ้ยไม่ใช่สร้างชาติพัฒนาสามสอสามสอนี่ก็ไม่รู้ว่าคือหอกคือดาบอะไรนะครับท่านผู้ชมขอผลักดันนโยบายเพื่อให้เกิดความสะอาดสว่างและสงบโดยระบุว่าโอ้โห อือหืออย่าไปเที่ยวอ่านเลยนะครับท่านผู้ชมสองไพเบี้ยยาวซะยิ่งกว่าการทำวิทยานิพนธ์อีกก็เป็นที่ทุกไม่อยากจะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมเห็นว่ามันแก่แล้วครับท่านก็เลยข้ามผ่านมันไปไม่อยากจะเสียงปากไปมากกว่านี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยหลังจากที่เหนื่อยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมในการทำแบบนั้นในการทำแบบนี้ตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ๊ะโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้ยินข่าวมานะเนี่ยว่าลุ่มลุ่มดอนดอนถามกับใครรู้สึกว่ากับนายโบอีสานนะครับท่านผู้ชมอดีตเคยไปสาบานยะโมแล้วก็อนาคตนั้นเออก็ผ่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้เดินทางไปอีกถามไปสาบานอีกเหรอไม่ใช่ว่าไปถอนสาบานโดยนั่นเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับท่านผู้ชมสมมุติสมมุติเฮ้ยเนี่ยรู้สึกว่าประยุทธ์จะให้โบอีสานเนี่ยจะไปคุมการเลือกตั้งสสในภาคอีสานอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคอะไรนี้ซึ่งเป็นสสสอบตกแล้วก็ลงเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็สอบตกอีกไม่มีใครเอาควบคู่กับหมอวรงค์นั้นรู้สึกว่าจะไม่เอาอ่าก็ทำให้พีรพันธ์โวลั่นเว้ยเฮ้ยบอกเบื้อกตู่ใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่โอ้ยบิ๊กตู่กูอ่านเป็นเบื้อกได้ไงวะเนี่ยมีค่าทางการเมืองยอมรับรวมไทยสร้างชาติอะไรของมันเนี่ยเล็งใช้แนวบริหารแบบโปลิตบูโรโอ้โหจะเป็นแบบจีนแล้วหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยประยุทธ์เหมาะทำงานให้ประเทศไม่ปฏิเสธรวมไทยสร้างชาติใช้แนวทางบริหารแบบโปลิตบูโรแต่ต้องดูกฎหมายทำได้แค่ไหน โดยตอนนี้ก็จะมีการแต่งตั้ง super board อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยตำแหน่ง super board super เบอร์อะไรนี้ก็จะเหนือกว่าอะไรวะหัวหน้าพรรคนั่นเนี่ยหรือว่าจะเป็นคล้ายๆกับประธานยุทธศาสตร์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ารอบนี้ประยุทธ์เว้ยเฮ้ยอันนี้ถ้าเกิดให้ทำนายนะประยุทธ์มึงพลาดอย่างแรงกันเลยทีเดียวถามพลาดยังไงจ๊ะพลาดตรงที่ว่าไปเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติสร้างชาติอะไรทำนองนี้เพราะว่าราศีไม่น่าจะถึงเว้ยเฮ้ยในการได้ยี่สิบห้าเสียงสสนั้นโดยถ้าเกิดจะได้หนึ่งสสปาร์ตี้ลิสต์จะไม่เหมือนกับรอบก่อนนะครับท่านผู้ชมรอบก่อนได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ได้ สามหมื่น ได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน แม่มึงเอ้ยมันก็ปัดเศษให้เข้าสภาได้แต่รอบนี้นะเนี่ยประยุทธ์มึงฟังทางนี้นะเนี่ยยังตามๆเว้ยเฮ้ยประยุทธ์จะต้องได้ สามแสน กว่าไอ้นั่นนะครับท่านผู้ชมไอ้พรรคที่ประยุทธ์มันอยู่นี้ถึงจะได้หนึ่งสสที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ได้ที่ว่านี้น่าจะได้เห็นนะครับเห็นอะไรเห็นประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในสภาแล้วเพราะว่าตอนนี้ทั้งพรรคประชาธิปัตย์ก็ตกต่ำไม่หยุดยั้งนะเนี่ยโดยนายชวนหลีกภัยก็ออกมาตีกินทักษิณชินวัตรอย่างไม่หยุดหย่อนแล้วก็ตอนนี้ยังมีปัญหากับประวิตรวงษ์สุวรรณอีกครับท่านโดยประวิตรก็ลั่นเว้ยเฮ้ยปีหกหกนี้หวังเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลต่อมั่นใจต้องดีกว่าเดิมแล้วก็ยืนยันไปต่อหากมีคนหนุนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเราต้องติดตามอีกทีว่าพรรคนี้นั้นจะได้สสมากเท่าไหร่หรือว่าจะน้อยกว่าเดิมนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเบ้อกันไปขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องอะไรจ้าเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์อีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากนายนิพนธ์ นุนยามณีครับท่านอ่ามั่นใจเนี่ยประชาธิปัตย์จะกวาดแปดสิบที่นั่งฟุ้งประชาชนพอใจผลงานเฮ้ยประชาชนพอใจผลงานก็แสดงความยินดีด้วยเว้ยเฮ้ยแต่ว่ามึงอย่ารวมคนคนนี้นะเนี่ยอย่ารวม Nut View เข้าไปเกี่ยวนะถามทำไมผมไม่ได้เห็นผลงานอะไรของมันเลยนะครับท่านผู้ชมเลยไม่รู้ว่าจะพอใจอย่างไรมีการบอกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะเนี่ยโว้ประชาธิปัตย์จะได้แปดสิบสสอะไรประมาณนี้โอ้โหมึงได้สี่สิบสสนี่ก็บุญโขแล้วหรือไม่นั่นไม่มีในข่าวนะพยายามหาไม่เจอก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้มาเรื่องนายคิงก่อนบ่ายกันสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากโดนทัวร์ลงกระหน่ำลั่นทุ่งอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ท่าเทียบเรือจะไม่มีจอดแล้วนะเนี่ยแล้วช่วงนี้น้ำมันมันแพงถามมันเกี่ยวอะไรเอ้ยรถทัวร์มันต้องใช้นะหรือเปล่าวะเนี่ยน้ำมันก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยคิงก่อนบ่ายเปิดข้อความให้กำลังใจจากลูกหลังโดนด่าหนักไม่หยุดยั้งลงสมัครการเมืองนะครับท่านผู้ชมเผยแชทข้อความอะไรวะเนี่ยส่งกำลังใจหลังโดนซัดหนัก ลงสมัครการเมืองชี้ถึงจะมีคน support แต่ก็ยังมีคนอีกหลายล้านที่คอย support โอ้ มีคนอีกหลายล้านที่คอย support นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยแสดงว่าแบบนี้นี่มึงต้องได้หลายแสนคะแนนนะเว้ยคิงก่อนบ่ายหรือไม่อย่างไรเราก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านแต่ที่แน่ๆนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็คือวันนี้นะครับท่านผู้ชมวันปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหวังว่ากลางปีนี้เราจะไม่เห็นประยุทธ์โผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเหมือนกันเว้ยเฮ้ยแต่ว่าปีหกหกนี้อ่าจะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงประเทศสู่อนาคตที่จะดีขึ้นหรือจะมืดลงนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ว่าเนี่ยจะมีคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากน้อยแค่ไหนแล้วทำไมมีคนก็มาถามถามอะไรถามทำไมน้องนัทไม่พูดถึงหมอวรงค์บ้างบอกโอ้โห ไม่ค่อยมีราคานะครับท่านผู้ชมแล้วมันยังไงมันจะทำให้ผมเมื่อยเวลาอ้าปากแล้วก็พังหยิบปากแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมันเมื่อยมันเมื่อยก็เลยไม่เอาไม่เอามาอ่านครับท่านก็ let it be ช่างกันมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีแล้วครับท่านโดยรัฐบาลอาจจะถึงทางตันเจ๊งสุดซอยพังทั้งคณะก็อาจจะเป็นได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ส่วนลีน่าจังอีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวเราก็จะบอกตรงๆไปไม่ได้นะเนี่ยหลังจากที่ลีน่าจังมีการออกมาพูดอะไรเมื่อวันสองวันก่อนนั้นซึ่งประชาชนทั้งหลายบอกว่าโอ้ยหนักแล้วนะแม่ถามแม่ใครวะแม่ลีน่านะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่แม่ผมแต่อย่างใดผมก็เรียกมันนางลีน่าจังนี่แหละได้มีการออกมาบอก มันจะพูดก็พูดยากนะครับท่านผู้ชมมาเป็นว่าสวดสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวแล้วคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลก็มีการออกมานั่นเนี่ยแถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมบอกว่าไม่เข้าใจที่ลีน่าจังพูดถึงนี้จุดๆนี้หมายถึงใครแล้วก็จุดๆที่ไอ้นั้นไปนั้นเออคือใครอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับนามมองอีกทีหลังจากเสลอเรื่องชาวบ้านชาวช่องไม่หยุดยั้งครับท่านเพราะไม่ที่น่าจับตามองยังโดนทางฟ้องอย่างไม่หยุดยั้งถ้าคู่กรณีจะมาขอโทษคุณณวัฒน์บอกให้ไปเจอกันที่ศาลครับท่านเอาละเว้ยตอนนี้ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นางลีน่าจังจันจาอุ้ยจังจันจานะครับท่านผู้ชมอย่าออกเป็นจังจันอะไรสักอย่างนั้นนะไม่ดีถามทำไมเดี๋ยวมันผิดครับท่านก็ได้เสลอไว้เฮ้ยโดยเดินทางไปที่หงทองลอตเตอรี่ก่อนโชว์ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใบจริงให้เห็นกันชัดๆแล้วก็โว ถูกรางวัลที่หนึ่งรับหกล้านบาทเป็นเศรษฐีต้อนรับปีใหม่อะไรทำนองนี้อันนี้ก็ฟังไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วถามไม่คอมเมนต์หน่อยเหรอบอกอย่าดีกว่าครับท่านเดี๋ยวมันจะไม่ดีก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้หยองลูกหยีมีเพื่อนซีแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อนซีคนใหม่ลงพลังประชารัฐเหมือนกันนะเนี่ยซึ่งก็คือคิงก่อนบ่ายเฮ้ยแล้วหยองลูกหยีหายไปไหนนะเนี่ยตอนนี้ประชาชนแห่เป็นห่วงวัวถามวัวไหนวะเฮ้ยไม่รู้ว่าวัวตัวนั้นจะได้ขึ้นสวรรค์หรือยังนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีการพวกพระแล้วก็วัวก็ไปขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียวชาวเน็ตก็เป็นห่วงวัวไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่อันนี้ตอบนิ่มๆแต่แต่จุกนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไอ้ประหลัดขิกใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่โอ้ยขออภัยปลัดมหาดไทยเนี่ยได้มาออกมาโวว่าไอ้คนที่จบสถาบันนั้นฉลาดไม่ค่อยเยอะไอ้คนที่จบที่นี้กูว่าแล้วไม่ฉลาดอะไรแบบนี้วันนี้เป็นอย่างไรโดยตอกนิ่มแต่เจ็บลึกเว้ยเฮ้ยรัฐรัฐศาสตร์มสยามตอบกลับบงไอ้ปลัดส้นไอ้ปลัดมหาดไทยนี้อ่าต่อว่าราชการว่าโบอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมหลังปมร้อนเว้ยเฮ้ยเย้ยศิษย์เก่าด่าลั่นอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นอุปกรณ์การเกษตรไถนานะครับท่านผู้ชมก็โดนสวดยับไม่หยุดยั้งครับท่านโดยจุฬาลงกรณ์ก็ออกมาบอกนะเนี่ยมึงได้ออกไปได้แล้วถามออกไปไหนออกไปจากการเป็นนายกนายกสมาคมศิษย์เก่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้เรื่องนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยก่อนจะพูดนั้นเราเป็นนายคำพูดนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากพูดไปแล้วนั้นมึงจะมาขอโทษนั้นก็น่าจะช้าไปแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้ประหลัด ถามประหลัดไม่ใช่ประหลัดขีกแน่นะน้องบอกเออไม่ใช่อ่าก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีเฮ้ยแล้วก็ปีใหม่ที่ผ่านมานี้แล้วเนี่ยที่มีการเข้าดาวไปเฮ้ยท่านทั้งหลายได้ไปเที่ยวกันหรือเปล่าครับท่านหลังจากที่ผมทำโพลมานี้ก็รู้สึกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไปส่วนอีกเออ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่านั้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่านั้นได้ไปนะครับท่านผู้ชมถามไปไหนไปท่องเที่ยวเขาดาวอะไรทำนองนี้ส่วนผมก็ไม่ได้ไปเหมือนกันถามทำไมไม่ไปหยุดทำคลิปไม่ได้ครับท่านเดี๋ยวมีประชาชนมาประท้วงหน้าบ้านบ้างก็บอกว่าจะผูกอะไรสักอย่างหนึ่งบ้างก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปกระโดดน้ำผมอดรนทนไม่ไหวก็เลยต้องมาจัดรายการอีกครั้งนะเนี่ยส่วนตอนนี้ดาราสลิมลอดช่องเป็นอย่างไรกันบ้างเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ห่างหายไปเนิ่นนานนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประชาชนก็เริ่มแห่ถามกันแล้วทั้งท็อปดารณีนุชทั้งเมียบวรัตน์ว่าปีหน้าเนี่ยศักราชใหม่จะได้กลับมาวงการบันเทิงหรือไม่ถามเพราะอะไรเพราะสลิมอยากจะเห็นนะครับท่านผู้ชมในการขึ้นหน้าจอกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆแม่มึงมาขยี้เรื่องนี้อีกรอบหนึ่งครับท่านโดยชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมพรรคเพื่อไทยฟังอยู่ทางนี้ฟังข่าวต่อนนี้เลยโดยชวนหลีกภัยว่าเฮ้ยร่วมตักบาตรปีใหม่กับชาวตรังน่ะนางใส่เกือกกีดทักษิณเป็นนายกไม่ไม่พัฒนาภาคใต้อะไรทำนองนี้ทางนี้ได้มีการกล่าวถึงการโดนกลั่นแกล้งจึงขอพยายามชดเชยจากประยุทธ์ครับท่านว่าสมัยทักษิณเลือกปฏิบัติไม่พัฒนาภาคใต้ไอ้ชวนนี้คงเอ่อจึงขอให้มันชดเชยให้ประยุทธ์ชดเชยซึ่งท่านก็รับปากอยากจะขอถนนสักสายจากชายแดนไปถึงกรุงเทพเลยประยุทธ์มันก็รับปากแล้วก็ชดเชยส่วนที่โดนกลั่นแกล้งที่ผ่านมาอะไรทำนองนี้เฮ้ยชวนหลีกภัยไม่ดูตัวมึงเองก่อนว่าเนี่ยตอนเป็นรัฐบาลทำอะไรไว้บ้างอ๋อทำไว้เยอะนะครับท่านผู้ชมทำไว้เยอะแล้วเป็นอย่างไรสุดท้ายสุดท้ายหลังจากมีทักษิณชินวัตรคนชื่อนี้ขึ้นมามีไทยรักไทยขึ้นมาไอ้พรรคประชาธิปัตย์นี้ก็สอบตกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมอันนี้มาสมแล้วนะเนี่ยที่นายกรจติกาวันนี้ตั้งพรรคให้ชื่อพรรคใหม่ถามพรรคอะไรไอ้กรนี่แหละคนที่ทำนโยบายไข่ไก่ชั่งกิโลเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าประชาธิปัตย์นี้เป็นเหมือนพรรคแมลงสาบไปแล้วก็ตกใจทำไมสกปรกเหรอบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยแต่ว่าแมลงสาบนั้นมันในนั้นยากนะครับท่านผู้ชมมันเดี้ยงยากอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแล้วก็ออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปสร้างพรรคกล้าแล้วเป็นอย่างไรจ้าตอนนี้ก็ไปอยู่กับชาติพัฒนาของสุวัสดิ์ลิปตาพันลบเป็นไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นชาติพัฒนากล้าส่วนพรรคของสุดารัตน์กับสมคิดนี้ตอนแรกเรียกนักข่าวไปนะเนี่ยอันนี้ผมเดาใจนักข่าวนะโอ้โหถ้าเป็นผมนะครับท่านผู้ชมเสียเวลาชิบหายเลยกันเลยทีเดียวถามเรื่องอะไรพอมาถึงปุ๊บมันก็ปรับทุกบอกว่าบ้านเมืองอย่างนั้นบ้านเมืองต้องจับมือกันร่วมกันแบบนี้อย่างงู้นอย่างนี้ไอ้เราก็นึกว่าจะไปรวมพรรคที่ไหนได้ไร้สาระนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นหากชอบสินค้า Nut View อย่าลืม add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้เลยนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่านสวัสดีวันปีใหม่อีกครั้งครับผม